แต่แม่นเขามาเฮ็ดบาปรถเห็ดข่อยเนาะค่ะ มาเฮ็ดบาปเห็ดข่อย เบิ่ง นี่เลยนะคะ แล้วก็จะประมาณนี้ เนี่ย ดอกประมาณนี้อร่อย
ขี้เกียจปัด เคยเก็บไว้นานไหม เคยเก็บช่องฟรีซไหม โอ้ มันเคยทำแล้วมันไม่อร่อย
เฮ้ย เสียดายมากเลยอ่ะยาย มาดูดิ เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลย